ชำนาญงาน ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายควบคุมและรักษาการ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที มีจำนวนผู้ต้องขังชาย
ตีมยุรียังเดิน
1,798 คน
ตามนี้
พักรักษาตัวโรงพยาบาลอุ
และท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ที่เคารพทุกท่าน ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ 76 จังหวัด ประจำปี 2563 ในวันนี้ ตามที่ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท บุญของปวงชนชาติศาสนา และบุญของธรณีมีราชา เป็นศูนย์รักรวมศรัทธาสยามิน ธรรมแห่งไทยให้ชนดลสุขสาร คือน้ำพระทัยพระราชทานที่ไม่สิ้น ตามรอยบุญพระเผื่อแผ่แม่แผ่นดิน ประโลมรินสู่ราชไม่คลาดคลาย
แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวคราใดแม่ให้ห่วงเดียวผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับ
เป็นโชคดีครับโอ้วาสนาเยอะ รับเลี้ยงอาหารพระราชทานโอ้หลายปีทีเดียว พระคุณท่านนะครับได้ มีพระมหากรุณาธิคุณนะครับต่อ พวกเราทุกคนนะครับ ซึ่งท่านประธานในพิธีแล้วก็ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับตลอดจนชมรม แม่